ครับพี่น้องครับมากับผู้ใหญ่ครูแก่แชร์ YouTube นะครับมานี่ นะครับมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับที่อำเภอหนองพอกนะครับ101ที่ผมอยู่นะครับเนาะ มาเบิ่งน้ำกันเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับ เอามาเบิ่งห้องนี้นะครับเด้อ ตามผมมาครับตามผมมาเฮามาเบิ่งน้ำครับเมื่อคืนฝนตก หนักนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับน้ำกำลังมานะครับเนาะ โอ้นี่นะครับเป็นสะพานไปนี่แหละครับขามไปนี่ เขาเรียกว่าฝายตัวนี้เรียกว่า อ่างเก็บน้ำห้วยทรายอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับเด้อเป็นอ่างเล็กๆนะครับเนาะ ไหลมาพุ่นจากแม่น้ำพูนไหลมาตั้งทั้งพุ่นนะครับพุ่น จากภูเขานะครับพุ่นภูเขามาไหลมาร่วมกันตรงนี้นะครับนี่ เป็นอ่างเล็กๆนะครับเนาะอ่างเก็บน้ำห้วยทรายไปนี่เป็นสัน เป็นถนนหนทางไปเป็นสันเขื่อนหน่อยๆนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ นี่มานี่ฝนกำลังน้ำมานะครับ มันก็มาครั้งแรกนะครับผมมานี่ น้ำมันก็มา ตามธรรมดาถ้าทุกปีถ้าน้ำพุเดินปีกายน้ำมาเต็มนะครับเต็มพี่นะครับเด้ เกือบจะใส่หอดสะพานนี่ ไหลลงมาร่วมนี่นะครับเมื่อนี้ก็น้ำมาเต็มนี่แหละครับเนาะ ผมมาเบิ่งก่อนเมื่อแรงแถวฝนตกลงมาอีกนะครับ ฝนตกลงมาอีกคันก็จะเห็นน้ำเต็มเลยนะครับเนาะ ครับสิแหละครับนี่ เอาเบิ่งบานนี่มาแล้วมีจังไดนะครับมาอยู่นี่ก็สิมีปูมีปลาได้บานนี่ครับน้ำเต็มไปนี่เลยครับเนาะ นี่ครับร้านแคมจะมีจังซี่นะครับเนาะ เสียงน้ำเห็นบ่ครับพี่น้อง เอามองก็เห็นหนังยางเขียวๆไว้นั่นคือ มองปลาเลยครับเห็นบ่ปลาเถียกนะครับเนาะ ยางเขียวๆไว้นะครับ มีน้ำเนาะครับโอ้ถ้าน้ำมาเต็มนะครับเนาะน้ำจะเต็มไปพุ่นนะคนก็ไปหาปลา หาปูหาปลาเต็มพุ่นแล้วครับผม น้ำมาเต็มเบิดนะครับนี่เนาะน้ำจะท่วมเบิดน้ำท่วมเบิดน้องพ่อเขา ครับผม หาปูครับเห็นบ่เห็นปลาบ่ครับปลามันก็เต้นขึ้นมาน้ำ มองการจับปลาอย่างหนึ่งเป็นปลาขาว ปลามันจะเต้นขึ้นมานะครับเนาะมันจะถือยัง โอ้น้ำครับพี่น้องมาเบิ่ง คาดว่าฝนจะตกแห้งไป อีกอยู่ถ้าฝนตกแห้งอีกนะครับเขาก็จะเบิ่งน้ำยังสิมาเต็มนะครับผมยังสิมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง โอ้มีปลา ครับ วิธีการเอาปลาอย่างหนึ่งนะครับนี่โอ้น้ำเนาะ น้ำลงไปตามนี่นะครับผู้หาปูหาปลาได้ทั้งผุนหาปูหาปลา นะครับเก็บปลา เป็นไหนปลาได้บ่ พอขึ้นบ่ น้ำไหลบ่ไปเศร้านี่ มาซ้ำนี่เลย โอ้ขึ้นมาบ่นี่ โอ้ครับครับน้ำกำลังมานะครับเด้อน้ำกำลังมาฝนตกหนักเมื่อเช้าแล้วผมไปบ้าเบิ่งเพิ่นจะได้ปลาบ่ ครับเนาะนี่น้ำหลัง ฝายน้ำล้น ได้ไปตามนี้นะครับน้ำ เบิ่งอัปเดตต่อไปนะฝนตกหนักมาแรงนี่นะครับเนาะน้ำสิมาหลายนะครับเนาะน้ำสิท่วมไปเลยครับผม ท่วมไม่พุ่นละท่วมไม่พุ่นละ ผมจะเกาะติดสถานการณ์เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อถ้าฝนตกมาจะเป็นยังไง โอ้นะครับเนาะ อ้าว น้ำกำลังมาแล้วครับนี่ทั้งหลังมันนะครับเนาะถ้าน้ำมาแห้งนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับเนาะ เอาผมยางไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับมองเพิ่นหาปลาใต้เขื่อนเนี่ยน้ำมันมาปลากับที่มาแถวๆนี่แหละครับ นี่ปลาอย่างแน่ไปเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ เอามา เสียงน้ำดัง นี่คือเครื่องมือหากินนะครับเครื่องมือหากินเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ข้างในป่านะครับเนาะหลังเขื่อน น้ำกำลังมาครับน้ำกำลังมา วางอาทิตย์ก่อนบ่ทันมีน้ำนี่ เขาเพิ่งจะมาฝนเขาก็ตก น้ำแถวๆนี้เขาจะว่ามีปลากดปลาอย่างนี้ครับนี่ก็เป็นซุ่ม การเฮ็ดปลา ของ ประมงของชาวบ้านนะครับหาอยู่ให้กิน เนาะ อ๋อหาอยู่ให้กินน้ำปลาก็จะเบือนขึ้น ปลามันก็จะขึ้นไปตามนี่แหละเนาะครับเนาะปลาทั้งคนจะขึ้นมา เต้นไปถูก นี่ครับผม อ๋อไปเบิ่งกันนะพวกเพิ่นตกปลาทั้งคน โอ้น้ำที่แถวนี้ บางทีก็เป็นการตึกแหนะครับเนาะตึกแหหาปลา พี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ อัปเดตตอนสถานการณ์ หาปูหาปลานะครับเนาะ เบิ่งตามนี้ก่อนน้ำเขาก็มานะครับเนาะเขาก็มาถึงเดี๋ยวจะฝนตกอีกมาแรงเนี่ยครับฝนที่ตกหนักเลยครับน้ำมาเบิ่งแถวๆนี่เต็มเลยนะครับเนาะ น้ำกำลังมา ครับผม เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งในซ้ำนี้ด้วยก่อนเนาะถ้าปันน้ำมาหลายๆ นะครับผมจะเบิ่งจังให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ครับเนาะอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับสัญจรน้ำเต็มนี่เอาพอเดินปีกายนี่เต็มเลยครับน้ำเต็มพุ่นนี่ น้ำที่นี่เต็มหมดเลยนะครับเนาะน้ำท่วม อำเภอหนองพอกนะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เอานี่ด้วยกันนะครับเนาะ ครับโอ้ น้ำ การหาปูหาปลา พี่น้องบ้านเฮา คาดว่ามันแรงนะครับฝนจะตกลงมาอีก นะครับ คาดว่า เต็มแล้วนะครับที่แถวนี้ครับที่มีใส่ด่างมีการใส่เบ็ดตกเบ็ดตกปลา แถวๆนั่นแหละครับผม พี่น้องจะมาเบิ่งกันแล้วกันเนาะผมมารีวิวพี่น้องเบิ่งครั้งต่อไปก็แล้วกันครับผม ไว้โอกาสหน้าพบกับผู้ใหญ่ครูแก่แชร์ YouTube น้ำที่น้ำสถานการณ์นี่ เอามาอัปเดตต่อสู่พี่น้องฟังนะครับเด้อน้ำที่ท่วมไม่หอดใส่มาใส่ในเหมือนกำลังท่วมมาทั้งฝุ่นนะครับเนาะ เอาครับไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ